คนไหนคบได้ก็คบ คนไหนที่คบแล้วมีแต่เสียก็แยกย้ายกันไป การที่คิดจะซื้อใจคนที่เห็นแก่ได้ด้วยการให้มากเท่าไหร่มันก็ไม่พอ การที่จะคบคนเนี่ยควรที่จะดูจากภายใน ไม่ใช่ดูภายนอก เพราะบางทีสันดานมันยังไม่ออก ก็อย่าเพิ่งบอกว่าเขานิสัยดี ถ้าคิดว่าเป็นคนดีก็อย่าไปนินทาคนอื่นเขา ถ้าคิดว่าคนอื่นเขาไม่ดีแล้วตัวเรามีดีอะไรมากกว่าคนอื่น ถ้ายังรู้จักตัวเองไม่ดีพอ ก็อย่าไปรู้เรื่องคนอื่นเขาเยอะ ดูตัวเองให้เป็น รู้ตัวเองให้มาก เอาตัวเองให้รอด แล้วค่อยไปสอดเรื่องของคนอื่น ห้ามหมาไม่ให้เห่ากับเดินหนีมันอะไรง่ายกว่ากัน ห้ามคนไม่ให้พูดกับไม่สนใจอะไรง่ายกว่ากัน ห้ามความคิดของคนอื่น กับห้ามความคิดของตัวเองอะไรง่ายกว่ากัน ห้ามไม่ให้คนอื่นโกรธกับเราไม่ไปโต้เถียงกับเขาอะไรง่ายกว่ากัน บางอย่างอะไรที่หยุดไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ หรือหยุดคนอื่นไม่ได้ เราก็หยุดที่ตัวเราเองนี่แหละ
ผลประโยชน์ลงตัวน่ะ ถึงชั่วเขาก็ว่ามึงดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงมึงจะดี เขาก็ว่ามึงชั่ว นี่แหละใจคน ไม่มีสิ่งใดในโลกเนี้ยที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าหากผลประโยชน์มากพอ มีก็คน จนก็หมา นกสองหัวน่ะ มันดูไม่ยาก วาจาเสแสร้ง สันดานชอบแทงข้างหลัง ต่อหน้าดูเหมือนหวังดี แต่ลับหลังทีใส่สีตีไข่ ชอบคาบข่าวใส่ไฟ ให้คนผิดใจกัน